สวัสดีจ้า มื้อนี้อีสานบ้านเฮาสิพามาเบิ่งพาข้าวเด้อค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งมีอีหยัง อันนี้คือตำแจ่ว เฮาตำเองเลยจ้า อันนี้นึ่งปลาข่อใหญ่ โตใหญ่คักจ้า ก็เลยเฮ็ดแต่หัว แต่หัวก็สิกินบ่หมดดอกเบิ่งทรง เพราะว่ามันหัวใหญ่คัก อันนี้ก็ผักสดค่ะ ผักสดไว้ถ้ากินกับนึ่งปลากับตำแจ่ว อันนี้ผักนึ่งเด้อค่ะ สำหรับคนแข้วบ่ดีเด้อจ้าเด้อ เป็นไงจ้า เป็นตาแซ่บบ่ มีนึ่งคะน้า มีนึ่งกะหล่ำปลีค่ะ สิพามาเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นข้าวกล้องนะจ้า อันนี้ข้าวกล้อง ข้าวกล้องนี่ก็ข้าวนาเองเลยจ้า เอามาสีเป็นข้าวกล้อง แล้วก็มาหุง ข้าวกล้องนี่ดีคักแท้เด้ค่ะ กินแล้วดีต่อสุขภาพ อันนี้ก็มากินข้าวกล้องค่ะ มันจะดีกว่าเฮากินข้าวขาวนะคะเนาะ มา บัดนี้กลับมาเบิ่งหัวปลาข่อใหญ่เฮาบัดนี้ ผู้ถ้ากินก็คือสิอดใจบ่ไหวเด้อค่ะ อดใจบ่ไหว เอาเริ่มเลยเด้อ นะ ตักไปแล้ว กินเลย กินเลย หิวข้าวแล้ว กับข้าวกล้อง เอา บัดนี้ได้เวลาแล้ว ก็สิเริ่มกินข้าว มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินนำกันเด้อจ้า